เอ่อ
Itulah.
คลิปก่อนหน้านี้ คือเป็นคลิปที่สัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านและก็ตัวอิหม่ามรวมทั้งทีมงานของของของทั้งสองท่านนะฮะเนี่ยก็คือผมไม่ทราบว่าเนี่ยคือพี่น้อยเองเนี่ยก็เป็นทีมงานหนึ่งเป็นเอ่อปรสเป็นทีมงานของผู้ใหญ่บ้านของเรานะฮะของที่นี่นะฮะ
Dan mudah kali ni.
คือพี่น้อยพี่น้อยเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่มุสลิมคือเข้าใจว่าคือที่มาช่วยเป็นมุสลิมไม่ใช่นะฮะเนี่ยก็คือเป็นความเข้มแข็งของคนใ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 นท้องที่นะฮะคือเขาได้มาช่วยเหลืองานนะฮะเออพี่น้อยบ้านอยู่ไหนฮะอยู่แถวไหนฮะ
ก็อยู่ในซอย
อยู่ในซอยนะ
ซอยประจิ
อ๋อซอยประจินถ้าถ้าถ้าคลองนี่คือข้ามข้ามอีกคลองไหม
ไม่ไม่ไป
ถนนใหญ่อ๋อถนนใหญ่อ๋อ
ไปอีกซอย
เอ่อพี่น้อยมามาช่วยทุกวันไหมเนี่ย
มาอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งที่ว่างนะอ๋อ
ก็คือแบ่งเวรแบ่งเวรตามเวรอ่ะ
เอ่อทำไมพี่น้อยถึงมาช่วยอ่ะ
ก็อยู่ในหมู่บ้านก็ต้องช่วยกันครับเพราะหมู่บ้านนี้มีทั้งไทยพุทธและก็มุสลิม
อ่านั่นฮะก็เอ่อ ขอขอบคุณมากนะฮะเอ่อขอขอบคุณมากแล้วก็ที่ที่แถวบ้านนั้นมี มีคนลำบากไหมแบบแบบสารเนี้ย
ก็หมู่บ้านแถวทางนี้
เอ่อลองดูนะฮะถ้าสมมุติว่าเอ่อมีคนที่ลำบากมีคนที่ลำบากมานี่คือสามารถแจ้งมาทางเราได้ แจ้งมาทางเราได้เผื่อว่าเราจะได้ช่วยหรือผมจะได้ประสานงานต่อไปนะครับ
มีคนหนึ่งนะแม่เล็กนะไปเลี้ยงติดเตียง
คือ เรา เราไม่ได้จำกัดคือเราไม่ได้จำกัดการช่วยเหลือแค่มุสลิมอย่างเดียวคือถ้าสมมุติว่าเอ่อ
Yo asal sekolah tu
ไทยพุทธเอ่อมีมีความลำบากอะไรเนี่ยคือเราก็สามารถช่วยได้
cikgu tak ada.
อย่างเช่นอาจจะมีคนป่วยติดเตียงหรืออะไรแบบเนี้ย
Budak ni duk ngaji tolong. Dek.
เออเราเราก็สามารถจะจะช่วย
Pas cikgu tak ada tu orang kampung kita orang Johor.
ได้ถุงยังชีพอะไร ต่างๆครับ ครับผมก็
Dek.
ขอบคุณมากนะฮะที่มาช่วยฮะไม่รู้จะ
Pas kita dia lah kata budak saya ni ada budak susah gini kan.
ให้ขอขอบคุณอะไรนะฮะ ก็ ก็ขอบคุณจริงๆนะฮะครับผมก็เออ
Dia lah royaknya kata budak ni susah.
นี่แหละฮะคือเราเราเราก็ซึ้งใจนะฮะที่
Pada kita mari kita mari tengok mai gapo ke, okey ประเมิน gapo pun saya mari okey boleh.
ที่ที่มีภาพงดงามนะ ที่ได้มาช่วยเหลือกันนะฮะ ก็ ก็ยังไงก็นะฮะขอฝากให้พี่น้องนะฮะถ้าท่านไหนนะฮะที่สนใจที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของการช่วยเหลือ
Sementara dia pelung pula ni.
เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะฮะก็สามารถติดต่อมาทางเราได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอ
Pelung tu siap dah.
ขอจบวิดีโอใน
Buat jambe lah pelung.
ไม่แค่นี้ฮะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์